นี่ท่านผู้ชมเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod จูราสสิกพ็อกเก็ตเนี่ยครับผม โอเคนะครับ มาเริ่มรีวิวเลย mod นี้มันจะต้องโหลด Texture Pack และ ตัว mod มานะครับ ไม่งั้น มันจะไม่เป็นรูปร่างนะครับ มีเสียงเพลงด้วยนะครับ ได้ยินเสียงเพลงกันไหมครับ โอเค แล้วมันก็สามารถขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะครับ เครื่องผมมันขี่ไม่ได้ครับ คือกดปั๊บหลุดทันทีเลยครับ เครื่องผมนะ มารีวิวไข่กันเถอะ นี่นะครับไข่ ไข่นี้วางไม่ได้ครับ เป็นไรไม่รู้ครับ ไข่นี้ไข่นี้แล้วก็อันนี้ ไวมากจัดก็แหลกนะครับผม อุ้ย ครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลองไปโหลดมาเล่นกันดู อันนี้ก็วางไม่ได้เหมือนกัน ไอตัวนี้ที่ หอยเหรอครับ หอยตัวหอย หรือเปล่า อุ้ย ตัวนี้ มันอยู่ในน้ำ มอดนี้ผมได้มาจากพี่เอกกี้นะ พี่เอกกี้ ครับ ผมได้มาจากเขาเลย ก็ผมไม่อยากจะรีวิวมากนะครับ เพราะว่า เอ้ย ตัวอะไรวะ เพราะว่ามัน จะแหลกเกินไปนะครับ ก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับ ครับผม เวลาคุณโหลดมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ผมทดสอบลงเลยนะครับ ครั้งแรกมันจะยังไม่มีไอ้รูปไดโนเสาร์ที่เขียนว่าจูราสสิกพ็อกเก็ตขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้คุณกดเข้าไปตรงนี้ แล้ว ตอนแรกมันปิดใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้มันปิด ตรงนี้ก็ปิด ให้คุณเปิด แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหานะครับ ตอนครั้งแรกมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ แต่ผมแตกเอาไว้ในนี้ครับ นะครับผมไว้ในนี้ นะครับผมเอาไว้ในนี้ แต่แล้วแต่คุณนะครับ แต่ส่วนมากจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ต่อไป ลง mod เสร็จ ลง texture pack นะครับ ครั้งแรกมันจะยังไม่มีขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะ แต่ ผม ก็เก็บไว้ใน BlockLauncher เหมือนกันครับ ผมทำไฟล์ไว้ ก็กดเข้ามาเลยครับ มันก็จะขึ้นมา แล้วมันก็จะทำงานได้สำหรับใครที่ทำงานไม่ได้ ก็ให้ไปดูคลิปของพี่เอกกี้เขานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ